สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้มาจอบปลาบ่อนน้ำห้วยพี่น้อง มาจอบ ปันปลาบ่อนน้ำห้วยพี่น้อง ห้วยน้ำก็สิแห้งหมดแล้วครับผม ก็เลยว่าแดดร้อนๆพี่น้อง ออกมาจอบเบิ่งปลาบ่อนเบิ่งครับผมพอได้ไปอยู่ไปกินพอได้ไปป่นบ่ครับผม อีสานหนาแรงบ้านเฮาพี่น้อง ห้วยมันสิแห้งหมดแล้วครับก็เลยมาออกมาหาจอบบ่อนเบิ่งครับผม พอได้ไปอยู่ไปกินบ่ หากินน้ำห้วยนาแรงพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม ทงไฮ่ทงหน้า นี่ก็สิเก้าโมงแล้วพี่น้องที่สิบโมงแล้วครับผม อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องนาแรงครับผม น้ำก็สิแห้งหมดแล้วพี่น้อง เลยว่าสิออกมาอั่น จอบปลาบ่อนเบิ่งพี่น้อง มาจอบปลาบ่อนน้ำห้วยเบิ่งครับผม มาได้ไปป่นไปแจ่วพี่น้อง มาลุ้นมาติดตามกันครับผม ขอ เตรียมตัวพี่น้องพามาจอบ จอบ น้ำห้วยครับ มันมามือน่ะมันบ่อนดีไหมพี่น้อง พาได้ไปอยู่ไปกินครับผม สารบ้านเฮานาแรงพี่น้องห้วยก็สิแห้งหมดแล้วครับผม ก็เลยว่าจะมาจอบเบิ่งน้ำสายห้วยเบิ่งพี่น้อง เอา แหมา หลายเติบอยู่พี่น้อง สี่หาพื้นมือแหก็ได้ มาจอบบ่อนมึงพี่น้องหาได้ไปอยู่ไปกินครับผม ไปครับมาลุ้นมาติดตามกันพี่น้องสิมานบ่ พอได้ไปอยู่ไปกินบ่ครับผม ติดตามกันครับพี่น้อง ครับ เป็นห้วยธรรมชาติพี่น้อง ก็สิแห้งหมดแล้วล่ะครับผม มาติดตามมาชมกันบ้างพี่น้อง จะไปอยู่ไปกินครับผม มาแล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง ตัวมันบ่อนนั่นแหละครับผม พอตัวงามครับผม แขนเล็กหน่อยพี่น้องอ้วนตุ๊บเลย มาแล้วครับแต้มหนึ่ง มักไว้โดนเติบตัวนี้พื้นแรกครับผมพ่องามๆเลยครับพี่น้อง ปลาคอห้วยครับ ตัวงามพี่น้อง ตัวนี้ว่านมักไว้ก้อนหมูครับ บอนแล้วก็มักไว้พี่น้อง ว่านปลานิ่นมันปลาคอสวบพี่น้อง สองเตรียมแล้วครับผม